พักผ่อนเยอะๆนะครับพี่ปา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหาใหม่
กูคงแวะมาตอนเย็นๆหลังเลิกเรียนนะ
กลับไปไหมครับเดี๋ยวพี่ไปส่ง
อืมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะแวะไปห้องไอ้มาร์กก่อนอ่ะ พี่กิตครับ ผมขอไปกับพี่กิตได้ไหมครับ
ได้สิวายุ
งั้นพี่ธนูกลับไปก่อนก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่กิต ผมควรทำไงดีอ่ะ
ตอบในฐานะของเพื่อนสนิทไอปา พี่ก็คงจะขอร้องให้วายุให้โอกาสมันอีกสักครั้ง แต่ถ้าตอบในฐานะของรุ่นน้องพี่ธนู พี่เขาคงจะตอบว่า อย่าทิ้งพี่ธนูไปไหน พี่ธนูคือคนที่อยู่ข้างวายุในวันที่วายุไม่เหลือใคร พี่เข้าใจนะ ว่าเป็นคนกลางมันลำบากใจ
ไม่ว่าผมจะตัดสินใจแบบไหน มันก็ต้องมีหนึ่งคนที่ เสียใจเพราะผมอยู่ดีอ่ะ ผมไม่อยากทำผิดกับใครพี่
เรื่องถูกผิดเอาไว้ก่อนเถอะ สำคัญที่ใจวายุมากกว่า ว่าตอนนี้ใจเราอยู่ที่ใคร
แต่ผมทิ้งพี่ปาตอนนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าผมช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ปาหายป่วยได้ ผมก็จะทำ ผมอาจจะช่วยชีวิตคนคนหนึ่งไว้เลยก็ได้
ข้อมูลพวกนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะกิจ
ขอบคุณนะครับ
วายุเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่เมื่อวานพี่ยังไม่ได้คุยกับน้องเลย
ผมเห็นว่าวันนี้วายุจะไปเยี่ยมไอ้ปานะครับ พี่ดูไปกับผมไหมครับ ยังไงผมก็ต้องเอาเอกสารพวกนี้ไปคุยกับไอ้ปาเรื่องการรักษาอยู่ดี
พี่ว่าอย่าพึ่งดีกว่า ฝากเยี่ยมปาด้วยนะบอกมันว่า ไว้ว่างๆเดี๋ยวพี่หาโอกาสไปเยี่ยม
วายุเอากระเป๋ามาให้พี่